สวัสดีครับ ผมนายชวพัฒน์ พีชพัฒน์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้ผมจะมารีวิววิชานิดหน่อย เล่าประสบการณ์เล็กน้อย แล้วก็ตอบคำถามของอาจารย์เกรียงไกรนะครับ ผมเลือกคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เป็นอันดับที่ 1 เลยครับ เพราะว่า 3 เหตุผลด้วยกัน 1 ก็คือชีวิตมัธยมปลาย วิชาที่ผมทนเรียนได้ก็จะเป็นคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษครับ เหตุผลที่ 2 ในวิชามหาลัย เนื้อหาที่ผมสนใจมากที่สุดก็เป็นเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ 3 พี่สาวผมเคยเรียนที่นี่ ทำให้ผมคิดว่าถ้าเกิดผมมีปัญหาอะไร ผมก็สามารถปรึกษาพี่สาวได้ครับ นะครับสำหรับผมมี 3 ข้อ 1 ก็คือชีวิตอิสระ ชีวิตอิสระคือผมสามารถเรียนหรือไม่เรียนก็ได้ ตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียนก็ได้ อ่านหนังสือเมื่อไหร่ก็ได้ จะตื่นมาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ในบางวิชานะครับ ผมนอนดึกมากจนผมตื่นมาเรียนไม่ทัน ผมก็แค่เปิดซูมทิ้งไว้ หรือบางวิชาผมไม่อ่านหนังสือเลย เข้าไปอ่านก่อนสอบ หรือบางวิชาที่ผมชอบมาก ผมก็จะอ่านหนังสือเตรียมไว้แล้วก็เข้าเรียนทุกครั้ง อันนี้ก็เป็นอิสระของเราในการเลือก ขอแค่ทำคะแนนให้ได้มากก็พอครับ อย่างที่ 2 ก็คือเนื้อหา บางวิชาก็ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าจะมีบางวิชาอย่างเช่น วิชาศึกษาทั่วไปที่ผมคิดว่าคล้ายคลึงกับวิชาแนะแนวของมัธยมมากกว่า การวางแผนนะครับ จากที่วางแผนการใช้ชีวิตประจำวันของเราแล้ว เราก็ต้องวางแผนด้วยครับว่าในเทอมหน้าๆเราจะลงเรียนวิชาอะไรบ้าง ใน 4 ปีนี้เราจะเรียนวิชาอะไรบ้าง อันนี้เราก็ต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าครับ คำแนะนำสำหรับเพื่อนๆปี 1 นะครับ ผมอยากฝากไว้เลยว่าให้หารุ่นพี่นะครับ เพราะมีหลายอย่างในมหาลัยที่เราไม่รู้เลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งระบบมหาลัยก็ค่อนข้างตอบคำถามผมได้ไม่ครบครับ ก็เลยควรมีรุ่นพี่มีเพื่อนไว้คอยปรึกษา คำแนะนำสำหรับวิชา EC เนื่องจากผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าเรียนนะครับ แล้วยิ่งเป็นการเรียนออนไลน์ด้วย แต่ผมก็มีวิธีเรียนของผมอยู่ มี 3 ข้อครับ 1 เลยก็คือไปหาซื้อสรุปมา แล้วก็อ่านว่าวิชานี้ที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยต้องการสอนอะไรกับเรา ก็จะเป็นจาก TU More Sheet จากรุ่นพี่ครับ ก็คือซื้อสรุปมาอ่านเลย อย่างที่ 2 สำหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็ในวิชา EC 211 เนี่ย ผมไม่ค่อยได้เข้าเรียนเลย แล้วแต่ว่าผมมีคอร์สฟรีใน YouTube นี่ครับ ถือว่าคอร์สนี้ช่วยผมได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เป็นคอร์ส MIT Microeconomics ครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟังภาษาอังกฤษพอเข้าใจไปเรียนอันนี้ก็จะช่วยได้มากๆเลยครับ อย่างที่ 3 โจทย์หรือคลิปติวในทุกๆเทอมนะครับ จะมีรุ่นพี่มาติวให้ แล้วรุ่นพี่เนี่ยก็จะบอกแนวข้อสอบ บอกวิธีตอบข้อสอบ คือสิ่งเนี้ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ เราต้องไปนั่งฟังแล้วก็จดจำมาครับว่าต้องตอบยังไง อันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างช่วยได้มากเลยครับ และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้นะครับ คะแนนหรือเกรดก็ไม่สำคัญเท่ากับเราได้เรียนรู้อะไรจากวิชานั้น ว่าหลักไหนก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าต้องเลือกจริงๆ ผมก็คิดว่าหลักหนึ่งน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าหลักหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของทฤษฎีผู้บริโภค สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ ถ้าได้เรียนหลักหนึ่งก่อนก็อาจจะทำให้เห็นภาพวิชานี้มากกว่าเรียนหลักสองก่อนครับ การเรียนกับอาจารย์เกรียงไกรเป็นยังไงบ้าง ต้องสารภาพเลยนะครับว่าเนื่องจากผมเป็นคนที่ชอบเรียนเทปมากกว่า ชอบเปิดคูณ2ชอบย้อนกลับไปฟัง ทำให้ก่อน midterm ผมก็ไม่ค่อยเข้าเรียนกับอาจารย์ แล้วยิ่งหลัง midterm ก็ยิ่งไม่ได้เข้าเรียนเลยครับ แต่ว่าคะแนน midterm ผมออกมาเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าผมใช้3วิธีที่บอกไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ชอบของอาจารย์เกรียงไกรเลยก็คือ อาจารย์ได้สอนวิธีตอบข้อสอบไว้ครับ ซึ่งผมไปฟังคลิปนั้นมาแล้ว ผมรู้สึกว่าเปิดโลกมากๆเลยครับ และผมคิดว่า มันเป็นวิธีที่สามารถใช้ได้กับทุกวิชาในมหาลัยเลยครับ ไม่ใช่แค่วิชาเศรษฐศาสตร์ครับ